Goodtime Interview.
มากันแล้วค่ะกับ Goodtime Interview ในวันนี้นะคะ เราจะได้อยู่กับ member ทั้ง ห้า คนจากบอยกรุ๊ปที่มาแรงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ BUS Because of You I Shine
เย้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทักทายคุณผู้ฟังของเรากันสักหน่อยนะคะ วันนี้มากัน ห้า สมาชิกขออนุญาตแบบทักทายแนะนำตัว เพราะว่าเราออกอากาศพร้อมกันเนี่ยสี่สถานีเลยมีกรุงเทพเชียงใหม่ สงขลาและหาดใหญ่
โอ
แล้วก็อุบลราชธานี
้
ครบทุกภาคเลย
สวัสดีครับประเทศไทย
ย่า
Hello Hello สวัสดีครับ
อ่ะเรียงคนเรียงคนให้พี่น้ำหน่อย
อ่า
ได้ครับผม seven eight nine because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS อ่า
สวัสดีครับอลันครับผม
อืมสวัสดีครับเน็กครับ
สวัสดีครับมาร์คริสครับ
สวัสดีครับจินวุคครับ
สวัสดีครับ เอเอครับ
โอ้ น่ารักสดใส วันนี้เป็นกำลังใจให้ป้ามาก <laughs> พูดตรงๆนะคะสำหรับซิงเกิลใหม่นี้กับเพลง Liar พี่น้ำฟังแล้วเพื่อ recheck ก่อนตอนแรกว่ามันจะไม่มีอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจใช่ไหม เพราะว่า BUS Seven เธอออกแค่น้องชายมาเนี่ยดิฉันพูดเลยว่าไม่สบายใจมาก
ครับ ทำไมอ่ะ
สำหรับคนเป็นป้าอย่างพี่พี่ทำใจไม่ได้จริงๆพอพี่ฟังเพลงจบพี่รู้สึกว่าไม่แล้วพี่จะไม่ดูพวกเราเป็นแค่น้องชายอีกต่อไป
อ่า
อ่
อ่า
ทีเนี้ยมันก็จะแบบ
า
<laughs> ใจป้าไม่ควรทำแบบนี้ ขอบคุณมากที่ออกเป็นแบบเออไม่มีเกี่ยวกับน้องชายพี่สาวอีกแล้ว เพราะว่าใจไม่ไหวไง
อ๋อ
คือพี่แบบสายโตอะไรประมาณนี้เหรอ
ไม่ไม่ใช่พี่ก็แบบว่าไม่ได้ชอบเด็กกว่าหรอกแต่พอฟังเพลงแล้วเราลองอ้อนไง
อ่
อ๋อ
พี่ก็แบบ
า
ทำใจไม่ได้ใช่ไหมคุณพี่ ดิฉันว่าแฟนคลับหลายๆคนก็รู้สึกเหมือนกันขอบคุณมากๆเลยนะคะไม่งั้นพี่ห้ามใจไม่ได้เดี๋ยวว่าที่สามีพี่จะทุบพี่ลงไป <laughs> แล้วเพลงนี้ Liar ซิงเกิลที่ห้าของ BUS Comeback ครบสิบสองคนเลยทีเดียวคิดถึงกันบ้างไหม
จริงๆเราคิดถึงการกลับมาแบบรวมกันทำเพลง สิบสอง คนมาก แล้วผมก็เชื่อว่าแฟนๆ
อืม
หลายคนหรือแบบใครก็ตามเนี่ยน่าจะคิดถึงการกลับมารวมกันของพวกเรา สิบสอง คนมากเหมือนกันครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็อืมพอเราเราเรามีการแบ่ง
อืม
unit เป็น BUS ไฟว์กับ BUS เซเว่นตามเพลงที่พี่บอกแค่น้องชายกับแค่ไหนแค่นั้น
อ่าฮะ ครับผม
แล้วมันก็ค่อนข้าง take time ไปพอสมควร
อืมใช่
แล้วพอการกลับมาครั้งนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นการมันเป็นการ comeback แล้วเราก็เหมือนกับว่าเราตั้งใจว่าเอ้ยกลับมาครั้งเนี้ยเราจะทำให้มันแบบว่าทำทำมันออกมาให้เต็มที่สุดให้สมกับการที่แบบทุกคนเขาแบบว่าคิดถึง
แล้วเรากลับมาคือขนลุกเลยเนี่ยเห็นปะ
คนรุก
เรากลับมาแล้วขนจริงขนลุกจริง <laughs> ไหนก็ตกใจขนลุกจริงพี่ขนเยอะนิดนึง <laughs> ก็คือเรามาแบบแซบแบบโตขึ้นเป็นแบบชายหนุ่มที่เริ่มที่จะแบบโตเต็มวัย
อืม
<laughs> ใช่ไหมคือแบบเริ่มฮอตแล้วอะเริ่มเป็นชายหนุ่มแล้วก่อนหน้านี้แบบช่วงที่เรารวมกันแรกๆมันจะมีความสดใสน่ารักเป็นเด็กผู้ชายน่ารักแต่รอบนี้คือเราเป็นชายหนุ่มที่โตขึ้นมาละ
อ่า อืม ใช่
เราได้มีการพูดคุยกับพี่ๆทีมงานไหมว่าเพลงนี้เราอยากจะเป็นยังไงทิศทางเป็นยังไงแล้วเพลงเป็นแบบไหนเราให้ฟังก่อนที่จะเกิดเพลงนี้หน่อยได้ไหม
มีใครจะพูดไหมฮะหรือว่า
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ครับ
นะครับ
พี่มาครับ
อ่ะ ก็รู้สึกว่าเพลงนี้ก็ ก็เป็นเพลงแบบเหมือนเป็นเพลงเพิร์ฟของพวกเรา
อ่าฮะ
เหมือนที่ผ่านมาก็ เรายังไม่เคยทำเพลงเพิร์ฟที่หนักขนาดนี้มาก่อนเลย
อืมใช่จริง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 
เรารู้สึกว่าเออพอพอเราเพิ่งแบ่ง unit ไป พอเรากลับมารวม comeback เนี่ย พอเรารวม สิบสอง คนก็รู้สึกว่า เออเรายังไม่มีเพลงเพิร์ฟที่แบบ
อืม
ที่ที่เต้นเยอะๆที่เต้นเดือดๆหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยเลยรู้สึกว่าแบบเอออันนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะแบบ
อืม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 โชว์ของหน่อย
ใช่
ทำเพลงเต้นอะไรเงี้ย
อืม
ใช่แล้วก็ร่วมกับแบบ direction ที่แบบเหมือนพวกเราโตขึ้นโตขึ้นด้วยอะไรเงี้ยก็เต้นเดือดด้วยแล้วก็ภาพใหม่ๆอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกว่านั่นแหละครับ
ครับ
คือคือเหมือนกับว่า ตอนแรกเราตั้งใจให้เพลงนี้เป็นเพลงเพลงแบบเพลงเพิร์ฟหนักๆใช่ไหม
ครับผม
แล้วเราเราก่อนก่อนหน้านี้ในรายการเจ็ดแปดเก้า Survival ที่พวกเราแบบผ่านกันมาเนี่ยมันก็จะมี
อ่า
stage หนึ่งที่เป็นแบบว่าอ่าพวกเราได้ได้ได้ perform เพลงอะไรประมาณนี้ก็คือ
ครับ
stage เพลงดึมๆแล้วมันเหมือนกับว่าเราเราแบบเอ้ยไหนๆเราก็กำลังเรากำลังจะทำเป็นเพลงเพิร์ฟแล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราเอาแบบหมายถึงความรู้สึกหรืออะไรบางอย่าง feeling นั้น
อืม feeling นั้น อืม
มามาเป็นแบบอ่า main หลักหรือเขาเรียกว่าอะไรนะแบบเอามาร่วม
อ่าฮะ
กับ สิ่งนี้
เอา concept มาเลยผมชอบแบบนั้น ผมว่า มันเท่ๆ
feel feel นั้น
มันโตขึ้นพร้อมเป็นชายหนุ่มละ
ใช่ ใช่
เอามาลงกันที่เพลงนี้นะคะ ก็ character ในเพลงนี้เราค่อนข้างเหล่ท่อหล่อเท่มากเลยนะแต่ละคน
เลท่อ
ครับผม
เหล่ท่อมากเลยอ่ะมีใครแบบว่ามี character อะไรเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่า
รักเอ๋
คือพี่น้ำดูแล้วพี่น้ำก็ยังคิดว่าอยากจะมาคุยกับเรามากกว่าว่าทำไมเราทุกคนต้องโดนขังอยู่ข้างในห้องเดียวกัน
ครับผม คือเหมือนพวกเราใน MV นะครับพวกเราโดนจับมาเหมือนเหมือนจับมา
อ่าอ่าอ่า
interrogation
อ่าฮะ เป็นภาษาไทยสักนิดหนึ่งวงเล็บ
ภาษาไทยอะไร สืบสวนสืบสวนโทษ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 สืบสวนสืบเราโดนจับมาสืบสวนว่าแบบเอ๊ะพูดเท็จกันหรือเปล่าสิบสองคนนี้
สืบสวน อ่า
แล้วเหมือนจริงๆก็ใน MV ก็จะมี เอ เอ หนึ่งคนที่แบบยังอยู่ระหว่างการสืบสวนตอนนั้นเลยที่เหมือนแบบนิ้วใส่
อืม
ใส่เครื่องจับจับจับเท็จ
เหมือนแบบ เครื่องจับเท็จ
เครื่องจับเท็จอ่า
แล้วข้างหลังเอ เอ จะมีจออยู่ขึ้นว่า no lie
ก็คือเราไม่ใช่คนโกหก
ใช่แต่จริงหรือเปล่า
อ้าว
ก็ไม่รู้
หรือว่าเอเอคือโกหกในโกหกอีกทีหนึ่ง
อ่าโอ้โห
ก็อาจจะใช่
อ้าวก็ไปตีความกัน
แล้ว เราสิบสองคนโดนจับมาเสร็จเหมือนเราพีวัสสุครับที่เขาแย่งกุญแจมาจากผู้คุมได้
อืม
อืม
เงี้ยเขาก็ส่งต่อให้เพื่อนๆจนถึงคอปเปอร์
อืม อืม
คอปเปอร์เคลี้ยงกุญแจเข้าไปในประตูแล้วก็เปิดประตูมาแล้วพวกเราก็วิ่งหนี
อ่า
วิ่งหนีออกไปเสร็จอ้าวผู้คุมก็
วิ่งตาม
ก็ทำเอาวิ่งตามก็สู้สุดฤทธิ์
ก็วิ่งตามวิ่งตามจับ
ไล่ล่า
แล้วเราก็แบบว่าเราพอเราวิ่งหนีปุ๊บเราเฮ้ยจังหวะไม่ได้แล้วเราต้องเต้น
ต้องบอกว่า ใช่แล้วก็เต้นเต้นไปด้วยวิ่ง
<laughs> เต้น
ใส่ผู้คุมเลย
ไปด้วย
เต้นเต้นใส่ผู้คุมผู้
แบบเอ้ยล่าเหรอ
เออ
อ่ะอ่ะ
เออผู้คุมยืนงงยืนงงเสร็จปุ๊บเราวิ่งต่อ
อ่า
ใช่วิ่งต่อเสร็จแล้วผู้คุมก็ว่าเอ้าหนีไปไหนแล้วแล้วเขาก็แบบเหมือนแบบเขาเซ็งๆมั้งเขาวิ่งกลับมาในห้องในห้องที่เขาขังพวกเราไว้ตอนแรกเพื่อแบบอาจจะแบบมาหาเบาะเบาะแสงอะไรว่าเอาไปแบบเอ่อวิ่งหาพวกเราต่อได้เอ้า
อ่า อ่า
แต่สรุป
เราเต้นอีกแล้ว
เปล่าเรากลับ <laughs> เรากลับมาอยู่ที่เดิมในห้องนั้น
<chuckles> อา
เหมือนว่าเราไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย
อ๋อ
ครับผมแต่ความเป็นจริงแล้วเหมือนเราก็หนีไปแล้วแหละ
นี่คือ
โอ้โฮ ก็ลึกล้ำมากเลยนะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็แบบเอาทำเป็นว่าเอ้าก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ไปไหนนะวิ่ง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 ตามพวกเราวิ่งตามอะไรอะอะไรประมาณนั้น
ก็ไม่ได้เออ เออ อา นี่ไง นี่คือความลับก็ไปลองดูกัน ไปลองแกะกันดูว่าใครดูแล้วรู้สึกยังไง แต่ที่แน่ๆคือหล่อ เหล่ท่อหล่อเท่ทุกคนมากๆเลยนะคะ ซิงเกิลนี้ได้คุณไฮ
ขอบคุณครับ
คุณไฮธันวานะคะจาก
yes
Paper Plane มาช่วยด้วย เพลงนี้ให้ดูมีความร็อกมากยิ่งขึ้น เราได้มีการแบบคุยพูดคุยกันไหม เรื่องเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อยสิ
มีครับมีครับ ก็มีคุยกันครั้งแรกก็คือแบบนานมากแล้วช่วงไหนนะจำได้
ประมาณห้าหกเดือนที่แล้ว
ใช่ประมาณนั้นอันนั้นคือครั้งแรกที่คุยกันที่ยังไม่มีเพลงที่ชื่อว่า
อืม
Liar ขึ้นมาตอนนั้นเราก็ได้คุยชิลๆกันพี่เขาค่อนข้างแบบเป็นคนที่ชิลแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นพี่ชายอายุห่างกันไม่เยอะขนาดนั้นเราก็คุยกันเหมือนแบบไม่ได้แบบ
ครับผม อืม
feel ทำงานนะครับเราคุยกันเหมือนแบบเออทำความรู้จักกันมากกว่าแล้วก็แต่ละคนก็พูดถึง
อืม
character ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนยังไงแล้วเขาก็ได้ฟัง แล้วก็แต่ละคนก็ได้มีการโชว์แบบ skill ร้องหรือว่า skill rap สิ่งที่ตัวเองถนัดกันบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็เขาก็แบบเหมือนพอได้รู้จักเราเขาก็เหมือนแบบเออพอเข้าใจว่าเราเป็นคนแบบไหนแล้วก็เขาต้องทำเพลงแบบไหนเขาก็ได้ทำเพลงให้พวกเราส่งมาหลายแบบเลยครับ
อืม แล้วมันเป็นอัน อันที่เท่าไหร่ที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยใช่
จำได้ว่า
มันนานมันนานมากแล้วอ่ะพี่น้ำใช่แบบ
จริงเหรอ
ห้าห้าหก
ห้าหกเดือนแล้วนะเพราะเราทำงานล่วงหน้ากันขนาดนั้นจริง
อ่าใช่เพราะว่าคุณไฮเขาก็คิวเยอะ
ใช่ใช่มัน
ๆใช่ใช่พี่ไฮก็คิวเยอะจริง
ใช่ครับ คิวเยอะ
คือเขาก็เป็นคนยุ่งคนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่า
<laughs> คนนี้คนหนึ่งเหมือนกัน
เขาเขาต้องมาทำสิ่งนี้พร้อมกันผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างเก่งมากเพราะว่าจริงๆแบบผลงานเขาก็เยอะแล้วอะแล้วแบบ
เออ
เขามีงานเขาอีกเขาต้องมาทำให้พวกเราอีกคือแบบเขาน่าจะยุ่งมากแล้วก็คือเอา
ใช่ มีใครในนี้เป็น feel แบบเป็นชาวร็อกไหม
โห
มันก็มีความเป็นร็อกในดนตรีนิดๆหน่อย
อืม
ใช่แต่หมายถึงเราอะเราฮะมีใครเป็นชาวร็อกไหม
ๆอ๋อ
ก็มันไม่
ผม
เมื่อผมผมฟังถ้าถ้าแบบว่าผมฟังเพลงบล็อกแล้วกันถ้าในยุคแบบว่าแปดศูนย์เก้าศูนย์นะเพราะว่าแบบ
เท่าที่ดู
เออ
พ่อเปิดให้ฟังอะไรประมาณนั้นแบบ
อ่า
เพลงโบ
อุ้ยแรงเกินคุณนะคุณพ่อเปิดให้ฟังเลยแต่แซวเล่นแซวเล่น
ไม่ใช่ แบบชอบชอบฟังเพลงกับพ่อ
อ่า
แล้วก็จะเป็น feel วงแบบว่า Dire Straits ไม่ก็ Pink Floyd อันนั้นจะเป็นแบบ
อ่าอ่าใช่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 
alternative rock อะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ฟังครับแต่ว่าถ้าถ้าเพลงยุคนี้ผมฟังป๊อปกับอิเล็กทรอนิกส์มากกว่า
อ่าแต่พอมันมีผสมร็อกเข้ามาในเพลงนี้เรารู้สึกเป็นไงบ้าง
ผมรู้สึกว่ามันใหม่ดีกับ BUS
อ่
อืม
เพราะเราทำแบบเพลงป๊อป
า
feel สดใสมาตลอด
ใช่ใช่ใช่
พอมันอันนี้มันมีเอ่อว่า genre grunge pop เข้ามาด้วยมัน
อืม
อืม
มันเข้ามาในทั้งแบบว่า beat design แล้วก็ dis vocal design ด้วย
อืม
ตรงพวกเวลาเราร้องมันจะมีความแบบ grunge แบบ
เออดุขึ้นมาเท่ขึ้นมาอะไรอย่างงี้เอเอเป็นไงบ้างคะ
<coughs> นิดนึง ใช่ใช่
เราดุขึ้นนะ
ครับผมก็เพลงนี้ก็คิดว่า
ดุมาก
เปลี่ยนดี มันแบบว่าเปลี่ยนจาก BUS ปกตินะครับเราก็รู้สึกว่าเอก็เปลี่ยนก็แบบมีการเปลี่ยนลุคแบบว่า
อ่าฮะ
อืม
MV นี้ก็ทำผมหน้าม้าแล้วก็ใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าได้เปลี่ยนลุคได้เปลี่ยนแบบ
อืม
feel
ใช่
ของจากปกติของ BUS ครับ
มีหลายคนแบบบอกว่า
เออ
character เอ เอ เนี่ยเหมือนแบบว่าคนแบบ thinking อ่ะแบบแบบแบบว่าร้ายไม่ไม่ได้ร้ายแบบโจ่งแจ้งที่แบบว่าว้าวฉันแบบเป็นตัวร้ายอย่างนี้แต่ว่าเป็นเหมือนกับเป็น
อ่า
feel แบบมันสมอง
อ่า
ใส่แว่น
งั้นเรามองกล้องมองกล้องแล้วจับแว่นจับขาแว่นจับขาแว่นจับขาแว่น
แบบเขา อารมณ์เหมือน liar
มองลองดู
แป๊บนึงนะครับ
เออเออเออแต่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 
เขาเหมือนแบบ เขาเหมือน character ในแอนิเมะที่บอกว่าเหมือนแบบไม่แบบเหมือนอยู่ในฝั่งผู้ดีนะแต่ว่าแบบเหมือนจะเป็นตัวที่แบบไม่ค่อยพูดเยอะแต่ว่าพอออกมาทีไรอ่ะเหมือนเป็นตัว
เอ อ
boss ทุกทีเลยที่แบบว่าไม้ตายแล้วแบบจะชนะตลอด
แล้วแบบว่าโชะปึ้ง
อ่าเรา
ใช่
ได้เลย
เป็นตัวละครลับในเพลงนี้นี่เองเอเอนะคะอ่าเล่าเรื่องวันที่ถ่ายมิวสิกวิดีโอให้ได้รับฟังกันสักหน่อยเมื่อกี้เรื่องเราอ่ะเราฟังกันไปละ
อ่า
แต่พี่อยากฟังเรื่องสนุกสนุกในกองบ้าง
ครับผม ซีนนี้เลยก็ได้นะ
อ่าสินนี้สินอ่ามาเคสมาเคส
ซีนนี้ที่เล่นอยู่เลย คือเราถ่ายสองวันครับผมแล้วก็เอ่ออันนี้คือซีนแรกที่เราได้ถ่ายเลย
ครับผม อ๋อ
แล้วก็เหมือนอันเนี้ยคือเรากำลังเอ่อโยนกุญแจไปให้อีกฝั่งหนึ่งของโต๊ะเพื่อที่จะเปิดประตูให้ได้แต่ว่า
ครับผม
เอ่อเหมือนแบบแต่ละคนก็จะมี ลีลาที่ไม่เหมือนกันเช่น
อ๋อนี่คือเราออกไอเดียว่าเราอยากโยงกันยังไงอะไรยังไง
อ๋อพี่พี่เอ่อพี่พี่เขาคิดมา
อ๋อไม่พี่เขา
อ่า
ให้ครับ เอ่ออย่างเช่นของมาร์กก็จะเป็นเหมือนพีมเขาคาบกุญแจไว้ที่มือเอ้ยที่ปากใช่ไหม
บอกไป อ่ะ
ได้โยนมา
โยน
โยน
มารับ
มาร์กรับ
เออ
ซึ่งความเป็นจริง ความเป็นจริงคือ
ไม่ทำจริงคือ
ตอน
ตัดต่อตัดต่อ
มีมีพี่พี่โยนกุญแจอยู่เลยนะทำมาต้องรับให้ได้
ตัดต่อใช่
<laughs>
อ๋อตอนหลังเปลี่ยนแล้วก็คือแบบไม่โยนแล้วด้วย
ไม่โยนแล้วถือแล้ว
เป็นมาถืออยู่แล้วก็แบบถือแล้วก็
เออเออทำไมอ่ะทำไมเขาโยนแล้วเราล่ะคือยังไง
เพราะว่าคือม้าตามาต้องมองกล้องแล้วม้าต้องแบบเวลา
อ่า
อ๋อเรามันทำไม่ได้ใช่ไหมเราอ่ะ
มาต้อง ก็คือแบบเหมือนตอนแรกอะที่เขาโยนมาจากไกลๆมากๆแล้วมาต้องรับ
เอาเอาใหม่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 อ่า
ครับก็คือเหมือนที่
โยโยนมาจากไกลมากๆ
ที่เขาโยนมาจากไกลมากๆใช่ครับแล้วคือมาต้องรับ
เพราะเขาต้องอยู่ข้างนอกซีนฮะ
แต่ตามาต้องมองกล้องแล้วร้องเพลงไปด้วย
แล้วมันเป็นไง
แล้วก็เลย คือรับไม่ได้อะแล้วแล้วแบบเหมือนก็โยนคือกุญแจเบาด้วยแล้วก็แบบ
อืม
เหมือนโยนก็แบบไม่ตรงทุกรอบอะไรเงี้ยก็เลยรับยากก็เลยแบบมีเป็นปัญหานิดหน่อยก็เลยแบบ
อืม
เปลี่ยนเป็นการแบบเหมือนแอคเป็น action อย่างนี้แทนแล้วก็แบบลากเข้ามาแล้วก็ร้องเพลง
อ่า กี่รอบกี่รอบจำได้ไหม
จริงๆอันนั้นถ่าย จริงๆตอนเราลองรับอยู่ประมาณสองสามรอบครับแล้วก็
อ๋อเรารู้สึกว่าไม่งั้นเดี๋ยวช้าละไม่ได้ละ
แล้วก็ ใช่
ใช่เดี๋ยวเบรกแตก
ใช่แล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเบรกแตกใช่
<laughs> เออเดี๋ยวเบรกดาวแตกอ่ะ
แล้วก็เลยทำนี้อยู่ประมาณสามรอบอ่ะสามรอบแล้วก็
อืม
แล้วก็มัดทิ้งกุญแจแล้วก็เตะไปให้ภูครับ
อ่า
ซึ่งพอเตะไปให้ภูเสร็จ ภูกระทืบเท้า กุญแจทะลุเด้งขึ้นมาแล้วแบบอยู่ดีๆมาแบบโผล่บนโต๊ะ
เด้งขึ้นมา อยู่บนโต๊ะเลย
ใช่
เฮ้ย
ใช่โหดไหมฮะ
นะฮะโหด
โหดสุดๆไปเลย
คือ เอ็มวี นี้พวกเราเหมือนแบบเก่งจัด
เก่งมาก
โคตรเก่งอ่ะ
<laughs>
อย่างพีมนี่คือแบบคือคือคนที่
ผู้คุม
ผู้คุมใช่ไหมครับ
เออ
เขาจะแบบจับพีมเข้ามา พีมก็หันหลังแบบเหมือนจะสู้กับผู้คุม แต่ความจริงคือแบบแอบโด
แอบโด <laughs> ใครคือคนสอนเราใครเป็น
กุญแจมาได้
แอบด้วย
คนสอนเรา
แอบแบบขโมยแอบ
แอบขโมย
สับสับวัยรุ่นสับวัยรุ่น
นี่เราเป็นคนเกาหลีไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
ใครเป็นคนสอนคำว่าแอบโดให้เรา
ใครอะ
ใครใครสอนไม่รู้เหมือนได้ยินผ่านๆนะ
<laughs> แอบเจ้า
โอ้ ไม่น่าเชื่อกูฟัง
จินวุกเป็นคนเกาหลีครับทุกคน
ไม่ได้ยินนานมากนะ
คนไทยยังไม่ค่อยใช้เลยนะ
จริงเหรอครับ
ดิฉันเห็นคำว่าคุณจินวุคเขาใช้ผมแอบโดกุญแจมา
<laughs>
อุ้ยอย่างชอบเลย
อ่ะ
ชอบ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 มีอะไรอีกไหม
อ่ะ เอ่อมีซีนเต้นตรงตรงอุโมงค์ครับที่จริงๆมันมีช่องอยู่บน
อืม
อืม
ฟ้าแล้วมันจะเห็นบนฟ้าเลยแล้วก็
อืม อืมอืมอืม
เราก็เต้นอยู่ตรงช่องนั้นเพราะว่าแสงลงมาแล้วมันสวย
อืม
อืม
เต้นไปเต้นมาตอนนั้นน่าจะประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วมั้งฝนตก
ใช่
ฝนตกเสร็จ เราก็ได้ยึนึกย้อนไปถึง MV แรกที่พวกเราถ่ายกันคือเพลง Because of You I Shine
อ่าฮะ
ตอนนั้นฝนตกเหมือนกันแล้วพวกเราก็เหมือนมีเวลาแค่แบบว่าไม่กี่เทคในการถ่าย
อืม
แล้วแบบเหมือนพวกเราฮึดสู้มาก แล้วเหมือนพอ MV นี้แหละฝนตกเสร็จพวกเราเหมือน มัน
ใช่ คือคือบัสเนี่ยบัสเนี่ยเป็นแบบจะเป็นแบบว่าคนอื่นอ่ะคนอื่นนะอาจจะเป็นฝนตกอุ้ยเอาเก็บเข้า
recall memory มา
เก็บก่อนอ่าหลบหลบหลบเดี๋ยวเปียก
หลบหลบฝนหลบฝน บัสนี่ฝนตกพี่ถ่ายได้เลย
พี่ถ่ายเลยถ่ายเลยอยากถ่าย
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยเอา
นี่แหละนี่แหละ
อยากถ่ายอยากถ่าย
กำลังมาแล้ว
นี่แหละ
อันนี้แหละมันต้องอย่างนี้แหละอะไรประมาณนั้น
นี่แหละมันต้องมันต้องอย่างนี้แหละฝนตกนี่แหละใช่
เออ เธอชอบฝนมากเลยเหรอ
คือเอาจริงๆมัน
<laughs> โอ้บัส
มันเหมือนมันปลุกกำลังใจนิดนึงนะ
เออเออเออ
มันปลุกกำลังใจมันเป็นแบบว่าเอ้ยมันคือ magic moment อะที่แบบว่าเฮ้ย เราคิดดูเราเราเราเต้นอยู่ท่ามกลางสายฝนแล้วเป็นฝนจริงๆอะ
อืม
อืม
คือโอกาสแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆไงฮะ
แต่ก็แต่เขาเข้าใจพี่ๆที่เรียกเราเข้าไปหลบเพราะว่าไม่งั้น
ใช่
ต้องแบบเอ่อทำให้ใช่กว่าจะทำให้กว่าจะทำใหม่ก็อีกหลายชั่วโมงอะไรประมาณนั้น
makeup เสื้อผ้า อ่า งั้นอันนั้นคือไม่ใช่ไม่ใช่ซีนสุดท้ายเหรอคือเดี๋ยวก็ยังมีถ่ายต่อไปอีก
ไม่ใช่ฮะ เราถ่ายซีนนี้เสร็จเราไปถ่ายใต้รางรถไฟอีกก็คือเต้นซีนสุดท้ายครับผม
อันนั้นคือซีนสุดท้าย
ใช่
อันอันนั้นถ่ายถึงหกโมงครับ
โอ้โห
อืม
โหถ้าอย่างนั้นคือเราเริ่มกี่โมงเริ่มหกโมงเช้า
เริ่มประมาณหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าเป็นคิว night ครับ
อ๋อเป็นคิวไหนพี่ก็ตกกระจายหมดเลย
อุ้ยถ้าถ้าถ้าหกโมงเช้าถึงหกโมงเช้านี่
โห
เราไม่ไหวนะ
ตามันตัวซีนสุดท้ายตามันจริงอ่ะเออไม่ไหว
ใช่ใช่อิน inner น่าจะแบบไม่ไม่ออกแล้วแต่ว่าอันนี้ยังโอเคครับ
อ่ะมาถึงไหนแล้วล่ะมาถึงท่าเต้นอย่างที่บอกไปว่าเพลงนี้มันเต้นหนักกว่าทุกเพลงที่ผ่านมาเป็นอุปสรรคไหม
yes ผมว่าเป็น challenge แล้วกันเป็น challenge ให้กับพวกเราที่เอ่อเราต้องเหมือน condition ร่างกายให้แข็งแรงขึ้น
อือหือ
ต้องเหมือนเอ่อออกกำลังกายมากขึ้นเพื่อที่จะให้ร่างกายของพวกเราอะรับท่าเต้น ที่มันสุดแสนจะ
ทำ คือถ้าเต้นอ่ะเขาออกมาดีอยู่แล้ว
ใช่
อืม
เราเราก็พยายามเตรียมพร้อมร่างกายให้ดีที่สุดเพื่อที่จะรับท่าเต้นอันนั้นแบบเพื่อถ่ายทอดท่าเต้นนั้นออกมาได้สมบูรณ์ที่สุด
ท่าเต้นนี่เราได้ผู้ออกแบบท่าเต้นมาจากญี่ปุ่นนะคุณฮิโยริเลยแล้วเขาเขาคือยังไงเขาถ่ายส่งมาแล้วเราก็มาซ้อม
ครับ ใช่ครับคือ ใช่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 
คือกระบวนการทำงานกับอ่า
อ๋อ
choreographer ต่างประเทศเนี่ยก็คือจะเป็นการที่เขาถ่ายอ่าออกแบบท่าเต้นมาใช่ไหมฮะแล้วเขาก็จะส่งเป็นคลิปมาให้
อือฮึ
แล้วเราก็ได้มีการแบบเหมือนกับอ่า feedback รวบรวมกลับไปผ่านผ่านทางแบบออนไลน์เนี่ยแหละครับ
อือฮึอือฮึ
ใช่จนแบบ final มา
เขาเขาก็จะไปปรับ
โอ้ อ่า
จนกว่าเราจะได้แบบ final draft มา
มีใครมีปัญหาไหมในการเต้นรอบนี้ เพราะว่ามันมันหนักค่อนข้างหนักพอสมควรเลย ตอนที่เรียนเรียนซ้อมๆอยู่
เอเอ
เอเป็นไงบ้าง
เห็นไหมฮะ
ตอนตอนเรียนเต้นเพลงนี้
ครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาเลยครับแค่คิดว่าเป็นท่าเต้นที่แบบว่าชอบเอาจริงได้รับท่าเต้นครั้งแรกแบบว่าคุณครูมาต่อท่าเต้นครั้งแรกก็คือชอบท่าเต้นมาก
ผมสบายๆอ่าฮะ
รู้สึกว่าเป็นท่าเต้นที่แบบใหม่สำหรับบัส
พี่อยากได้คำว่ามันง่ายสบายๆสำหรับผมมาก
มันมันง่ายเกินไปอะครับ
โอ้ย
เพลงต่อไปเพลงต่อไปขอยากกว่านี้นะครับ
โอ้ โอ้ เพลงต่อไปยากยากยากอยู่นะเพลงต่อไปยากเลยแหละ
เออ ส่ง ส่งไปถึงคุณฮิโยริเลยครับ
เพลงต่อ
มันง่ายเกินไป too easy for me ครับ เออ นะฮะ
My goodness
มาอาขอประโยคของไปประโยคขู่ คนชอบโกหกสำหรับเพลงนี้ในสไตล์ Liar ของแต่ละคน แล้วพร้อมพี่ขอพร้อมแบบหน้าตา inner
อะไร
อ่าอ่าพี่ใหญ่เริ่มก่อนเลยคุณอลันครับ
ได้ครับ โกหกบ่อยๆอ่ะ เราอาจจะกลายเป็น คนเลี้ยงแกะนะ
เอ้ยอุ้ยทำไมมองหน้ากันอย่างนั้น คุณไม่เคยฟังนิทานเรื่อง
อ้าวไม่เก็ตหรอ
พี่ไม่ไม่ผมผม get ผม
คนเลี้ยงแกะเหรอฮะ
get แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะเล่นมุกนี้
เอ อ เออ ก็เขาเป็นพี่ใหญ่นะ
เออเออเหนือครับมาเหนือครับมาเหนือครับ ดีดี ดีครับ
<laughs> ดีปรบมือให้เพื่อนหน่อยปรบมือให้เพื่อนหน่อย
เย้
นี่คือพี่ใหญ่ของเรา พี่ใหญ่ของเรา
เย
คนต่อ้ไป คนต่อไป คนต่อไป
เอา
อ่า
ใครผม
อ่า next ไป next ไป
โอเค
โอ้โหไม่ไหวระวังจมูกยาวขึ้น
คือเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันนึกได้พอดี
โอเคมา อืม ถ้ากล้าทำ ก็ลองดูครับ
อย่า
คุณกล้าโกหกผมอ้าถ้าคุณกล้าโกหกผมอ้า
ก็ลองดูดิ ก็ลองดูดิ
ก็ลองดูดี
เอออ่ะใครต่อดีใครต่อดี
ครับผม
อ่า
อ่ามามาแล้วมามาแล้ว
คุณคิดว่าผมจะไม่รู้เหรอครับ
นี่ดูสายตาด้วยอ่ะดูนี่สายตา
ทำไมคุณเข้มจังอะ
คนเลี้ยงคนเลี้ยงแกะหลุดมาจากไหนเนี่ยเมื่อกี้
เขา คนเล่นกันรู้ <laughs> อ่ะเป็นเกาหลีไหมเป็นหรืออยากเป็นภาษาเกาหลีไหม
ภาษาเกาหลีเหรอ
อ่า
เออแปลด้วยนะแปลด้วยนะ
แต่ว่าแปลให้ด้วยนะ แปลให้ด้วย
เป็น inner หนุ่มเกาหลีนะ
거짓말 한번 해봐. 어디 한번 해봐.
เออและภาษาไทยก็คือ
ลองโกหกดิ ก็ลองดูดิ
เออ
เออ เออ inner มันได้
เฮ้ยเกาหลีก็ไม่ธรรมดานะก็มาแรงนะ และตัวละครลับของเราครับ แต่แต่แต่
อาวุธลับ
อะไรดีอะคิดไม่ออกอะ เออ คุณโกหกเหรอครับ ไม่เป็นไรนะครับ ผมยอม
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอา
ไอ้
มาซ้อมมา
มาดีเลย
อันนี้อันนี้ไม่ขู่นะอันนี้คือยอม
อันนี้คือมาเขาเขาเป็นคนสายแบบนี้เป็นตัวละครลับอะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราส่งท้ายแล้วกันนะคะ
อันนี้อันนี้ยอมอันนี้ยอม
ให้น้องๆทั้งห้านะคะร้อง Liar แบบสดๆ ให้เราได้รับฟังกันแบบหูเคลือบทองกันเลยทีเดียว โอเค
Yes
อ่า
ว่า
เอ่อ
ห้าหก
ห้าหกนะ ห้าหก
It's just a lie, oh liar, lie โชค
ไล โอไล ลาอาอาอาไอโชคร้ายที่เธอร้ายกว่า
ร้ายที่จะร้ายกว่า liar,
ลาอาอาอาไอ ไลโอไล
oh liar,
ลาอาอาอาไอโชคร้ายที่เธอร้ายกว่าลาอาอาไอ
lie โชคร้ายที่จะร้ายกว่า liar.
เอย
หูเคลือบทองกันจริงๆค่ะ สุดท้ายนี้เราฝากซิงเกิลนี้กันซะหน่อยนะคะเพลง Liar แล้วก็รวมไปถึงช่องทางการติดตามของเราด้วย
ได้ครับผมก็ฝากเพลงซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา Liar ด้วยนะครับ สามารถฟังเพลงนี้ได้ทุก streaming platform แล้วก็สามารถดู MV เพลงนี้ของพวกเราได้ที่ YouTube Channel ของ TadaLabels นะครับผมฝากด้วยครับ
อ่าก่อนสุดท้ายสุดท้ายแบบสุดท้ายจริงๆล่ะ พี่อยากให้เป็นเป็นมาละกันมาคริสนะคะ
ครับผม
ส่งเพลงนี้เป็นดีเจท่านหนึ่ง
โอ้
ขอเป็นแบบดีเจท่านหนึ่งเลยนะ
ดีเจครับ
คุณผู้ฟังคุณผู้ฟังอะไรอย่างเงี้ยเสียงหล่อ
ต้องส่งไงครับ ฝากฝากต้องฝากยังไงครับ
ๆและนี่ก็คือเพลงอะไรอย่างเงี้ยของบ้านเราเราพูดได้เลยใครที่มีความรู้สึกแบบนี้เจอคนอ่าจัดมาเลย
ครับ และนี่คือเพลงล่าสุดของ BUS Liar นะครับ ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเราด้วยนะครับ
จัดไปเลยและนี่คือบัสค่
บ๊ายบาย
เย้ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้ำ
ะ
ครับ
Goodtime Interview.